<laughs> โอ้ เป็นน้ำซุปครับพี่น้องครับมา <laughs> อืมพอแล้วครับ อืม โอ้มื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆครับมื้อนี้ กินปลาครับ <laughs> กินปลาเออโอ้ยจัดจานครับพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ เป็นปลาปลาลิงครับอืม ปลาลิง เดี๋ยวครับผมเฮ็ดแบบเป็นลาบน้ำตกครับ ตัวละชิ้น <laughs> นี่หนังหนังนี่จะเป็นชิค signature เลยครับเป็นแบบ อันกรุบๆนุบๆครับ หนัง แต่ละชิ้นครับผมเป็นไส้แบบ น้ำตกพอได้สดครับ เป็นก้อยอุบลเออเป็นร้าน สูตรอุบลครับเพิ่นเฮ็ดให้กินเขาก็เลยติดเขาแรงนำกันครับมื้อนี้กินข้าวค่ำแน่ครับ
กินใจครับ
<laughs> อืมติบข้าวติบใหญ่ครับมื้อนี้ <laughs> มาแซ่บๆนำกันครับ โอ้ ผักเขาก็ หลายอย่างครับ นี่เป็นผักกาดหินผักกาดหินครับผักกาดหินสลัด แล้วก็เขือ ผักไส้ครับมื้อนี้ โอ้เขาท่าครับ <laughs> มาเด้อครับผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวหรือผู้ใดเตรียมข้าวเตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันครับ <laughs> น้ำนัวแห้งครับผมใส่เป็น น้ำปลาร้าครับ เป็นน้ำลวกกันสะดุ้ง สะดุ้งเนื้อสักหน่อยครับบ่ได้เอาเปลือกเปื่อยนะครับ นี่เขาใส่น้ำปลาร้าแล้วก็เอามาปรุงครับน้ำปลาร้าที่เขาลวกปลา แล้วเขาเอามาปรุงใส่ ข้าวคั่ว พริกผง เป็นอันเสร็จสิ้นครับแล้วก็ใส่ บีบมะนาวใส่ครับตัด มาเด้อครับมื้อนี้ กินข้าวซุ่มกันครับ เราใส่กันยากครับงามเพิ่งไปเก็บมาครับ เก็บมาบางแรงเนี่ยครับ โอ้ ชิ้นครับ โอ้ พาเครื่องครับ กินแบบนี้เขาจะได้แบบว่า หอมน้ำปลาร้าครับ ขอโทษขออภัยครับบางอย่างเนี่ยโอ้สำลักครับ เนื้อหมัก เนื้อปลาเนี่ยจะนุ่มหวานครับ Signature เนี่ยคือหนัง หนังนี่กรุบๆมันหน่อยนึงครับโอ้แซ่บ มะเขือก็หวานไหมครับพี่น้องครับ <laughs> เขือ กินลูกบางอย่างนี่หวานครับ มะระกำลังเป็นหมากเลยครับ เห็นไหมครับ กำลังเป็นลูกโอ้ ผมเก็บมาได้สาม สามสี่ลูกครับ ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นใหญ่ๆครับเอาไปจิ้มจุ่มเนี่ยก็แซ่บครับผมว่าเอาไปจิ้มจุ่ม โอ้นัวดีครับพี่น้องครับ <laughs> จิบเขา เป็นน้ำปลาร้าครับต้มใส่น้ำปลาร้าเขา โอ้แซ่บครับนัวหอมน้ำปลาร้าครับ แล้วเขาก็มาใส่ ข้าวคั่วพริกผง บักนาวครับ เขาจะใส่ สูตรลาบแล้วครับพี่น้องครับแต่เขาสิแบบใส่น้ำ ใส่น้ำเพื่อเป็นน้ำตกครับเพื่อให้เป็นน้ำตกนี่ผักเขาก็หลายอย่างครับมื้อนี้ <laughs> กินบ่หวาดบ่ไหวครับ เขือเขือเจ้านี่ ผมมาแซ่บดีครับ ออกหวานๆไหมครับกินไปกินมาโอ้หวาน <laughs> เอาครับพี่น้องครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ